สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมสวนผลไม้นะคะ ติดคลองนะคะ ตรงนี้นะคะพิกัดอยู่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ เนื้อที่ตามในโฉนดคือ3 ไร่ 1 งาน 17 ตารางวานะคะ แล้วก็ยังมีที่งอกนะคะ ติดกับตัวคลองนะคะ ที่งอกที่ติดกับโฉนดของเรานะคะ มีเนื้อที่ประมาณ 2 ไร่นะคะ ตรงนี้เจ้าของได้เสียภาษีกับทางอบต.ไว้นะคะ ในสวนผลไม้เราก็จะมีส้มโอทุเรียนมะนาวนะคะ เจ้าของตั้งราคายกแปลงเลยนะคะ ถ้าตามโฉนด 3 ไร่ 1 งาน 17 ตารางวา พร้อมด้วยที่งอกอีก 2 ไร่เนี่ย ยกแปลงคือ 7 ล้านบาท เจ้าของรวมค่าโอนค่าภาษีไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงของเรานะคะ แปลงของเราที่เสนอขายก็คือตรงจะมีรั้วลวดหนามไว้นะคะ ล้อมรั้วไว้นะคะ นี่ยาวจนถึงตัวสะพานตรงริมคลองนี้เลยนะคะ ตรงเนี้ยหน้ากว้างประมาณ 65 เมตรนะคะ ตามในโฉนดนะ กว้างประมาณ 65 เมตร แนวยาวนะคะ แนวยาวหรือแนวลึกนะคะ ตรงนี้โดยประมาณนะคะ ประมาณ 90 เมตรนะคะ ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเล 25 เมตรนะคะ ถ้าหันหน้าออกทางถนนคอนกรีตเนี่ยค่ะ จะเป็นทิศตะวันตกนะคะ ส้มโอในแปลงของเรานะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะคะ มีประมาณ 120 ต้นเนาะ มีพันธุ์ขาวน้ำผึ้งทองดีทับทิมสยามนะคะ ประมาณ 120 ต้นนะคะ มีมะนาวนะคะ ประมาณ 10 กว่าต้น แล้วก็ทุเรียนประมาณ 10 ต้นนะคะ ในสวนของเรานะคะ เดี๋ยวพาไปดูตรงคลองก่อนเนาะ ตรงนี้นะคะจะเป็นถนนที่วิ่งเข้ามาจากตัวถนนเส้น 3222 บ้านนาแก่งคอยนะคะ วิ่งเข้ามาประมาณ 200 เมตร เอ้ย 2 กิโลนะคะ เข้ามาประมาณ 2 กิโล ก็จะถึงที่ดินของเรานะคะ มีไฟฟ้า มีประปาผ่านนะคะ มีบ้านคนตรงนู้นเขาจะมีทำเหมือนบ้านพักตากอากาศเลย อันนี้นะคะจะเป็นคลองนะคะ คลองใหญ่อยู่นะคะ คลองห้วยสงคราม นู่นน่ะที่เราเห็น ที่พื้นที่ที่มีต้น ส้มโออยู่ตรงนู้นนะคะ อันนี้จะเป็นที่งอกของเราเนาะที่มันติดกับโฉนดของเรา แล้วก็ทางเจ้าของก็เสียภาษีไว้เรียบร้อยนะคะอบต.ก็เก็บภาษีไปแล้วนะคะเนื้อที่ประมาณ2ไร่นะคะ นี่ก็ส้มโอของเราเก็บเกี่ยวปีที่ผ่านมา ได้ผลผลิตที่แม่ค้าเขามารับซื้อก็ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้ถ้าบำรุงดีๆก็จะได้เยอะกว่านะคะ แล้วก็การดูแลส้มโอเนี่ย ดูแลง่ายกว่าทุเรียนนะคะ เผื่อท่านไหน เบื่อการดูแลทุเรียนแล้วก็ มาส้มโอก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมันจะมีฝายน้ำอยู่ นะคะ จะมีฝายน้ำลูกค้าจะได้ยินเสียงน้ำนะคะ เสียงน้ำ ฟังแล้วเพลินมากเลยนะคะ เสียงน้ำเนี่ย นอนหลับสบายนะคะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นประปานะคะ ส่วนระบบน้ำในสวนเนี่ยเจ้าของเขาต่อเป็นปั๊มนะคะ จะมีห้องเก็บปั๊มน้ำไว้ ของเรานี่น้ำไม่ขาดนะคะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ นี่ส้มโอ ต้นส้มโอแบบ ต้นใหญ่แล้วนะคะ ลูกส้มโอก็ออกมาเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้มีวิวเขาด้วยนะคะ วิวเขาอยู่ทางทิศตะวันออกนะคะ นี่ส้มโอ แต่เหล่งแยกไม่ออกนะคะ ว่าต้นไหนพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องให้เจ้าของเขามาชี้นะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่สวนเนาะไม่ต้องถมนะคะ น้ำไม่ท่วมเนาะ เราอยู่ในพื้นที่ล้อมรอบไปด้วยคลองนะคะ เนี่ยคลองจะล้อมรอบพื้นที่เรานะคะ เนี่ยล้อมรอบไป เนี่ยทางเกาะนั้นก็เป็นเกาะของเรา บรรยากาศดีมากๆเลย มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้คือลมเย็นสบายเลย นี่ก็จะเป็นทุเรียนนะคะ อายุประมาณ เกือบ2 ปีนะคะ อันนี้ แหล่งยืนอยู่ในพื้นที่3ไร่ก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปชมพื้นที่2ไร่นะคะ ตรงนี้จะติดกับวัดห้วยสงครามเลยนะคะ นี่ก็มีคลองอีกนะคะ คลองล้อมเลยนะคะ ตรงเนี้ย เป็นพื้นที่ดีมากๆเลยนะคะ ใครชอบน้ำนะคะ แปลงเนี้ยเหมาะมากๆเลย มีกอไผ่ด้วยตรงเนี้ย กอไผ่ เดี๋ยวพาไปดูพื้นที่2ไร่กันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นต้นมะนาวนะคะ มะนาวลูกใหญ่มากเลย มีประมาณ10กว่าต้นนะคะนี่มะนาว ส่วนใบใหญ่ๆนี่จะเป็นส้มโอ นี่หันมาก็จะมาเจอต้นส้มโอนะคะ มะนาวนี่ทำรายได้ให้ เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าต้นมันเป็นต้นใหญ่มากๆ ก็เป็นพันธุ์ลูกใหญ่เลย อันนี้นะคะ มีประมาณ10กว่าต้น เหล่งกำลังจะพาไปดูพื้นที่2ไร่นะคะ ที่เป็นที่งอกนะคะ เราจะอยู่ริมคลองห้วยสงครามเลยนะคะ เป็นพื้นที่งอก ที่ติดกับโฉนดของเรา ตรงนี้ก็จะมีทุเรียน มีส้มโอนะคะ แล้วก็ ลูกค้าก็จะเห็น วิวเขานะคะนี่ อยู่โซนทางนี้นะคะนี่จะเป็นวิวเขา บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ หายากนะคะที่ว่าพื้นที่ที่จะติดกับตัวน้ำนะคะ ตัวคลองเยอะๆเนี่ย ลมเย็นมากๆเลย ตอนนี้เป็นประมาณเวลาประมาณบ่ายโมงตรงนะคะ นี่ลมยังมาตลอดเลย มีนกบินด้วยนะคะ เพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้ค่ะ เพื่อนบ้าน ต้นไม้เจ้าของเขาวางระบบน้ำสปริงเกอร์ไว้นะคะ วางท่อวางสปริงเกอร์ไว้ เรามาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ โอ้ บรรยากาศดีค่ะ นี่คลอง มีทุกแบบทุกด้านเลยนะคะเนี่ย นี่ก็จะเป็นพื้นที่งอกของเรานะคะ ถ้าลูกค้าเดินทางนะคะ ถ้ามาจากถนนเส้น 3222 บ้านนาแก่งคอยนะคะ ก็ออกไปทางด้านซ้ายมือของเหล่งตรงเนี้ยประมาณ 2 กิโลนะคะ ถ้า วัดระยะจากตัว น้ำตกกระอางนะคะ ประมาณ 8 กิโลนะคะ วัดระยะจากที่ว่าการอำเภอบ้านนานะคะ ประมาณ 15 กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ประมาณ 80 กิโลค่ะ เหล่งสรุปราคาอีกทีนะคะ ราคายกแปลงเลยตามในโฉนด 3 ไร่ 1 งาน 17 ตารางวา พื้นที่งอกอีก 2 ไร่นะคะ ยกแปลง 7 ล้านบาท เจ้าของรวมโอนรวมภาษีไว้ให้เรียบร้อยนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ สามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากฟังไม่ทันนะคะ สามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ